นาพาเพลินจะมา พามาเที่ยว ซื้อของชมของที่ร้านทุกอย่าง20นะคะ เป็นโกดังใหญ่มากเลยนะคะ อยู่ตรงสี่แยก สะพานโคกน้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ นี่นะคะ ตรงข้ามกับแยกวัดหนองหอยนะคะเพื่อนๆของขายเยอะมากเลยนะคะนี่ร้านทุกอย่าง20นะคะ พาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ เป็นโกดังใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะร้านทุกอย่าง20นะคะ เป็นโกดังใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูถ้วยชามอะไรมีหมดนะคะ เนี่ยค่ะมีคุณยายนั่งอยู่นะคะ เป็นร้าน20 บาทนะคะ มีคุณยายนั่งอยู่นะคะ ยายมีไฟเป็นพวกไฟฉายเล็กๆไหมคะ ตรงโซนไหนคะยาย มีเป็นกระบอกใหญ่หน่อยก็มีใช่ไหมคะ ก่อนนะ จะมาดูไฟฉายให้พ่อนะคะ อันนี้เป็นโซนพวกขาย USB เป็นพวก USB นะคะ อันนี้เป็นโคมไฟเล็ก วันรอบนั้นหนูเคยมาซื้ออันเล็กๆอ่ะ แต่ว่าอยากได้ใหญ่กว่านั้น โซนไหนก็ไม่รู้ ตอนแรกมันอยู่ริมฝั่งนี้
มันย้ายใหม่แล้ว
อ๋อ
ยายไม่ค่อยจำไม่ค่อย
หาก่อน <laughs> เพราะมันเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ของทุกอย่าง20นะ เอาตังมาก็ไม่พอไม่เยอะ ไม่งั้นจะซื้อหลายอย่าง
ไอ้น้ำก็บอกไฟฉายอยู่ตรงไหนวะ น้ำไฟฉายอยู่ตรงไหนยายลืม
มีเยอะมากเลยนะคะ ร้านโกดังทุกอย่าง20นะคะ มีหลายอย่างนะคะ เป็นหวี เป็นชุด ย้อมผมก็มี
ยายก็จำ
หนูก็ <laughs> มีเยอะมากเลยนะคะ เป็นพวกหวี
เอากี่อันจ๊ะ
มันมีสองอย่างไม่ใช่เหรอ
อันนี้ขายยังไงคะ มี20ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีถ่านเราต้องไปซื้อถ่านใส่อ๋อมันมีถ่านใส่ให้ใช่ไหมเอาอันนี้อันนึง
ใช่ไหม 20ป่ะยาย
นี่ค่ะซื้อให้พ่อ
มันมีอย่างมันเป็นคล้ายๆ
เอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ
มันไม่มีอ่ะมันมีอันนี้มาใหม่เมื่อวานอ่ะ
แต่ อ๋อ
มันมา
อันนี้ของ
อันนี้น่าจะดีกว่าอันเล็กๆมั้งอันหนูเคยซื้ออันเล็กๆไว้เล็กๆเลยอะที่แบบว่าเป็นเหมือนพวงกุญแจอะ เอาอันนี้ก็เอาอันนี้ก็ได้
แบบนั้นไม่มีน่ะ
ไม่มีแบบนั้น
ใช่ใช่ จะมีแต่แบบนี้
อันนี้เท่าไหร่อะคะอันนี้เป็นอะไรอะ
มันเป็น
อันนี้มันเป็น
ออนแล้วก็มันมี
มันมีไฟมีอะไรด้วยมั้ง
อ๋อ
ตัวเนี้ย เดี๋ยวนะไม่ใช่
เหมือนราคาเดียวกันไหมอ๋ออันนี้มันเป็น
ราคาเดียวกัน ใช่
มันมีเจอมันก็
แต่ว่าที่ตอนนั้นมัน
อันนี้มันใช้อะไรใช้ถ่านใช่ไหมคะ
ใช้ถ่านเหมือนกันมั้ง
อ๋อ
มีหลอดไฟอยู่ด้วย
อันนี้ก็ได้มั้ง นี่นะคะซื้อให้พ่อ
อ่ะมันมีใช่มันมีตรงเนี้ยพวกไฟฉายจะอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
แบบนี้เหรอยาย นี่เหรอ
แบบนี้ไม่ใช่ดิไม่ใช่
อันนั้นคืออะไรคะ
แบบไหน แบบนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ไฟฉายนะยายเนี่ย
ใช่มันก็ไฟฉาย
อันนั้นมีถ่านในตัวไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้
มันต้องซื้อ
แต่อันนี้มันแถมถ่านเนาะยาย อ๋อเอาแบบนี้ดีกว่าให้คนแก่ มีถ่านด้วย เก็บไม่ถูกอ่ะ <laughs> มีอันนึงเดี๋ยวเดินดู สักหน่อย
อย่างยายก็เอาไปใช้อยู่แต่มันแข็ง
ฟองน้ำนี้แพ็คเท่าไหร่ยายมีแต่แพ็คเป็นแพ็คเล็กเหรอคะ เนี่ย
มันแกะได้นี่
เพราะเผื่อจะมาซื้อแบบว่า เข้าโรงงานอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง เนี่ยแพ็คเนี้ย
แพ็ค
20 บาท
อ๋ออ๋อแพ็คเล็กใช่ไหม อันนี้จะเป็นพวกท่อ PVC หมดนะคะ
มันมีสี่อันน่ะ
ก็จะตกอันละ5 บาทอะไรเนาะยาย นี่มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะเป็นโกดัง
ของไม่ค่อยเจอ
สินค้า20 บาทนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะอันนี้เป็นอุปกรณ์ ทำสวนทำบ้านเป็นครีมเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามานานแล้ว
อุปกรณ์เคลือบเงารถก็มีนะคะ
ลูกค้ามาแล้วไปขายก็ไอ้ นี่ก็ไม่มีทีเนี้ย
นี่ก็ใช่
ยังไม่มา
อันนี้น่าจะลองได้เลยอันนี้น่าจะแบบ แกะดูกันนะนี่นะคะโกดังสินค้า20 บาทนะคะเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากนะคะเพื่อนๆน้องนาพามาเดินชมนะคะมาซื้อไฟฉายพออันนึงก่อนนะเพราะว่าตังค์หมดแล้ว <laughs> ตังค์หมดแล้วนะคะโกดังใหญ่มาก อยู่ตรงร้านจะอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าวัดหนองหอยนะคะตรงข้ามทางเข้าวัดโคกน้อยติดกับวัดโคกน้อยนะคะ
พิเศษหมดแล้วด้วยทีเนี้ย
เดี๋ยวให้พาเดินดูโซนนี้ก่อน จะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นโกดังใหญ่นะ ยายหมวกอันนี้แพ็คเท่าไหร่อ่ะยาย ยายคะ หมวกอย่างเงี้ยแพ็ค
แกได้อันละ20 บาท
อ๋อ ถ้าเป็นอันอันละ20ใช่ไหม เดี๋ยวจะได้มาซื้อรอบหน้า แต่มันไม่มีแบบเป็น อันนี้หมวก ที่ใช้ในโรงงานนะคะ ใช้ในโรงงาน
ของเริ่มมาลงแล้ว ลงมาเริ่ม
อันนี้เป็นพวกถุงผ้า ผ้าขนหนูอะไรพวกนี้นะคะ เป็นธูปเป็นเทียนมีหมด ขวดถ้วยถังกระมังหม้อนะคะ มีหมดเลยนะคะ อันนี้โซนถ้วยชาม โซนถ้วยชามนะคะ อาจจะใบละ20 บาท เยอะมากเลย อยากได้ถ้วยใบนี้นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ แต่ตังจะพอหรือเปล่า ตังจะพอไหม แอบดูก่อน เฮ้ยพวกผ้าก็มี ผ้าถุงมือ รองเท้านะคะ มีหมดนะคะ เป็นผ้า เป็นหมอน กระดาษทิชชู่ก็มีนะคะ เป็นโกดัง เป็นไอเนี่ย น้ำยา น้ำยาล้างจาน มีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปตรงนั้น โอ้ก็มีนะคะ เอาผ่านหลุด <laughs> ถ่านหลุด นี่จะเป็น โซนพวกกล่องข้าว พวก กล่องข้าว กล่องถนอมอาหาร ก็พวกถัง พวกตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นาไม่ได้เดินไปหมด เยอะมากมาย นี่ค่ะ โกดังใหญ่มาก ชุดเครื่องสังฆภัณฑ์ก็มีนะคะ กระติบข้าวเหนียวก็มีนะ นี่เป็นกระติบข้าวเหนียวนะคะ กล่องถนอมอาหารนะ เพื่อนๆเยอะมากเลยอะโต๊ะเก้าอี้ ซื้อไม่ถูก เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนเพราะว่า ตังค์จะไม่พอแล้วนะคะ เอาตังค์มานิดเดียวซื้อ ของอย่างอื่นหมดแล้ว นี่นะคะโกดังรองเท้าก็มีนะ เพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องนาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ยายคะ มันติดเลยไหมยาย อันนี้ลองได้ไหมติดหรือเปล่า ได้ไปสองอย่างนะคะ ถ้วยกับไฟฉายนะเพื่อนๆ ได้แค่นี้แหละเพราะว่า เอาตังค์มาไม่พอ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ น้องนาต้องกลับแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องนาด้วยนะคะ นี่นะคะร้าน ทุกอย่าง20นะคะ ร้านขายส่งเบตเตอร์เลตทุกอย่าง20นะคะ ตรงสี่แยกหนองหอยนะคะ วัดโคกน้อยนะคะ ตำบลหนองแซงอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะ น้องนาต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้องนานะคะบ๊ายบายนะ